จุดชี้แท้ตรงที่พี่ๆสามารถจ่ายตังค์เรามาดูกันนะครับเนื้อเงินสร้างประมาณประมาณ สามพัน นะครับตอกโค้ดมิตรงนี้จะเป็นเส้นขนแมวนะครับคมๆของแท้จะติดคมมากนะครับผมของเก๊ผมยังไม่เห็นมีนะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับผม ผม ไอซ์ อมูเลท Official นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมมีนะครับผมพระมาสอนดูเทคนิคนะครับผม เก๊แท้นะครับผมเนื้อเงินนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับเหรียญปั๊มเทพหลวงพ่อคูณนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาดูกันนะครับว่า นะครับผมตำหนิเก๊แท้จ่ายตังค์ในแต่ละครั้งของผมนะครับที่ออกไปเช่าพระนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคมา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม
เดี๋ยวเรามาดูเป็นปั๊มเทพนะครับเป็นรูปหล่อปั๊มนะครับอ่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับองค์นี้ผมเอามาให้ดูเป็นเนื้อเงิน นะครับเนื้อเงินสร้างประมาณนะครับผมประมาณแต่ว่าเข้านะครับคร่าวๆนะพี่ สามพัน ต่อโค้ดมิฝั่งนี้นะครับผมฝั่งซ้ายมือเรานะครับผมเนื้อนวะน่าจะประมาณ ห้าพัน นะครับเนื้อฝาบาทประมาณ สามพัน นะครับผมนวะนะครับผมนวะจะต่อโค้ดประมาณขวามือเรานะครับประมาณนี้ประมาณฝั่งนี้นะครับผมต่อโค้ดประมาณนี้นะครับผมอ่าฝั่งนี้นะครับฝาบาทต่อข้างค่อนๆมาฝั่งนี้นิดนึงคือต่ำจากต่ำจากนวะก็คือตรงนี้ประมาณนี้นะครับผมทองแดงเบากันกลางๆเนื้อเงินต่อตรงนี้นะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเราวันนี้มาดูเนื้อเงินกันจุดตำหนิ ที่จะแยกเก๊แท้แล้วพี่ๆสามารถจ่ายตังค์อ่าแบบนี้เลยดีกว่านะครับผม
Okay.
หยิบพระมานะครับผมพระนะครับผมปั๊มเหมือน นะครับผมปีสามหกรุ่นนี้นะครับเป็นพระปั๊มเป็นหล่อปั๊มนะครับผมเป็นพระปั๊มนะครับอ่าดูครับ เรามาดูกันนะผมหยิบมาด้านหน้านะครับผม ดูครับดูหน้าตาท่านจะต้องติดเห็นไหมติดคมชัดหลับตาพิมพ์เห็นไหมครับ ชัดหลับตาพิมพ์เห็นไหมครับเส้นสังกติเห็นไหมครับจะต้องมีแบบเส้นสายฝนคมๆเห็นไหมครับเป็นเส้นคมๆตรงนี้นะครับวิ่งลงมานะครับปื๊ดปื๊ดปื๊ดลงมานะครับนะผมเดี๋ยวดูด้านหน้ากันก่อนนะครับผมตรงแขนแขนซ้ายแขนซ้ายเรานะแขนขวาหลวงปู่นะครับผมนี่ครับจะมีเส้นขีดตัดไปอย่างนี้เห็นไหมครับนี่ครับในร่องอยู่ในร่องนี้เลยครับนะผมจะเป็นจะเป็นเส้นขนแมวนะครับคมๆ
Okay.
ของแท้จะติดคมมากนะครับผมของเก๊ผมยังไม่เห็นมีนะครับ อ่าโอเคจำตัวหนังสือนะครับฟอนต์ตัวหนังสือนะครับนี่ครับฟอนต์ตัวหนังสือคมชัดนะครับผมฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยคมชัดมากนะครับผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมปั๊มเสร็จรุ่นนี้นะครับผมรุ่นนี้นะครับผมเรามาดูกันนี่ครับด้านข้าง นี่ครับจนถึงศีรษะหลวงปู่นะครับปั๊มเสร็จแล้วนะครับผมเมื่อปั๊มเสร็จแล้วจะเป็นเนื้อเกินเนื้อที่จะไม่สวยนะครับผมหรือเป็นเนื้อที่เกินออกมานะครับนะครับผมเขาก็จะตะไบแต่งนะครับผมปั๊มรุ่นนี้นะครับผมเป็นปั๊มเสร็จแล้วก็มาตะไบนะครับผมการตะไบเห็นไหมครับตะไบจะหนาจะหยาบหยาบนะครับจะเป็นตะไบหยาบนะครับนี่นะครับตะไบนะครับปั๊มออกมาเสร็จปุ๊บ นะครับผมรูปหล่อปั๊มออกมาเสร็จปุ๊บนะครับผม ก็จะก็จะตะไบส่วนนี้ทิ้งออกไป นะครับตะไบส่วนนี้ทิ้งออกไปนะครับผมอ่านะครับ และจุดจ่ายตังค์นะครับมาดูด้านหลังกัน นี่ ดูหูครับดูหูของหลวงปู่ครับสองข้างเลย นะครับผมจะเป็นเส้นขนแมวนะครับผมของเก๊ผมบอกไว้ก่อนนะของเก๊ยังไม่มี นะครับผมมีก็เบอร์เส้นใหญ่นะครับผมนี่เส้นต้องผิวๆแบบนี้เห็นไหมครับ เล็กๆผิวๆเส้นสายฝนแบบนี้นะครับผม เล็กๆผิวๆแบบนี้ครับ นี่ไม่ต้องลงกล้องก็เห็นนะเห็นไหมครับเนี่ยครับเนี่ยครับเส้นจะวิ่งออกไปอย่างเงี้ยครับพี่ดูครับ วิ่งออกไปอย่างนี้เลยนะครับผมนะครับผมมาดูมาดูเส้นสังกติเห็นไหมครับเส้นสังกติคมชัดนะครับผมต่อโค้ดมินะครับผมต่อโค้ดมิโค้ดมินะครับผมอ่ามาดูตรงก้นฐานกันก้นฐานนะครับ นะครับผมนี่ก็เป็นรอยตะไบนะครับ อ่าบางองค์ไม่มีรอยตะไบก็มีนะครับถ้าปั๊มออกมาสวยก็ไม่ต้องตะไบนะครับไม่ต้องตะไบเก็บงานนี่ครับเนี่ยรอยตะไบนะครับรอยตะไบเก็บงานนะครับให้พระดูสวยนะครับอ่านี่ครับ รูปหล่อปั๊มเทพหลวงพ่อคูณ
Okay.
ง่ายๆครับสามารถแยกเก๊แท้แล้วก็จ่ายตังค์ได้แล้วนะครับนะครับผมโอเคนะครับผม
โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์นี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนในคลิปครั้งต่อๆไปนะครับผมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคอนเทนต์หน้านะครับผมผมจะไปเช่าพระหรือมีคอนเทนต์ในการสอนดูพระดีๆแบบนี้นะครับผม ลาไปก่อนครับวันนี้ครับผมผมไอซ์ อมูเลท Official นะครับผมช่องพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับสวัสดีครับ